แกยกล้อโชว์แล้วฮะ โอ้โอ้โอ้ ยกสูงแล้วฮะ เอาปั่นทรายออกแล้ว โอ้เดินกระต่ายฮะ ตัวเดินขายยาบ้า เอา ค่อยๆลงครับ
ไปเลย
โอ้มาดูแกยกหลังกันบ้างฮะลุงครับ
เราจะไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวประมาณ1 คืบนะ
อยากไปแล้วอยากไปอยากไปอยากไป
โอ้ นะฮะ ปั่นหินปั่นทรายออกจากแทรคนะ